เอาล่ะก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่ผม X พี เค Gamer คาซันมิกิวันนี้ผมจะมาเล่น Color or Die Chapter หนึ่งนะครับ ก็ใช่ ผมต้องผ่าน Chapter หนึ่ง แต่คือผมผ่านแล้วผมอยากกลับมาเล่นจี เรื่องผมเออขอโทษ โอเคก็ นอกเรื่องมาตั้งนาน ไปเขาเล่นในเกมกันเลยยังไม่ได้เข้ากลุ่มเลย ไปไม่ต้องเข้า ให้มันรู้ไปเลยตายทีเดียว เล่นทีเดียวตายทีเดียวเอ้ยเมียเมีย ไป ปรับแสงโทรศัพท์ก่อนดีกว่า เออนี่ประมาณนี้แหละ โอ้ เอาหุยหุยแปลงแรก เฮ้ย ไปแล้วสวนสวน โอเค สีม่วง ลืมไปเลย อยู่ดี เอ่อ ใช้วิชาโซโลนะครับ ถึงเราถ้าอยากผ่านใช้วิชาโซโล ก็นะ กูไม่เห็นคนนี้ยืนทำอะไรวะเนี่ย อุ๊ย ห้องลับ เขาไม่ให้เข้าฟรีใช่ไหมเนี่ยโอเคจริงด้วย อุ้ยมันอยู่นั่น เห็นละเห็นละเห็นละสีแดง ไปไหนก็ไป เว้ย เออ ไปล่อมันทำไมวะเนี่ย ช่วยด้วย โอ้โหย นี่เอา เอาใหม่เอาใหม่ เมื่อกี้ผมไปน่าจะผิดทางแหละต้องทางนี้เออนี่ ไอ้เวนนี่ มาเจอตลอด ไอ้ไม่มีสีเอ้ย ไอ้จนสีเอ้ยไม่ไม่ ดูเท้ามันสีเท้ามันก็มีสี ยี่ตายได้วีวีวี ไป มันอยู่โคตรใกล้กันอะ ไข่ควงไงเนี่ย เร็ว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  ไอ้ไม่มีสีเอ้ย เอาตายเลย สงสัยผมเล่นกากเกินนะครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องใจเสีย เดี๋ยวผมไปใหม่ก็ได้ ทำไมมันชอบวนเวียนอยู่แต่ตรงนั้นเนี่ย แม่ไอ้ไม่มีสี ให้ให้ผ่านดีๆก็ได้ จริงๆอะ ไป คือแบบผมจะวนเวียนแต่ตรงนั้นไม่ได้ ผมผมไม่ผมไม่ให้ทำผมไม่อนุญาต ง่ายเกิน โอเค ตรงนี้ที่เขาบอกว่าออปปี้มันยากก็ไม่ได้ยากหรอก คือผมเคยเล่นกับเพื่อนอะ แล้วเพื่อนผมแบบตกตายกันหมด คือโทรศัพท์พวกเขาอาจจะกาก มันไม่กดกระโดดให้ ไม่เป็นไร โอ้โห เกิดมานี่มันอยู่ใกล้เลยนะเนี่ย ไปแล้ว วิ่งดิ วิ่ง เฟนบูทใครจอยมา อือหือ มิกกี้ โอเค ศูนย์จุดยี่ห้า speed นะ วิ่งเร็วขึ้น มี เพื่อนจอยมา safe zone ไม่เอาอะ ไปไกลเลย ไม่ต้อง ไม่ต้องมาอยู่ใกล้ ไปไหนก็ไป ไม่ให้มา ไม่ให้มา ต้องเลื่อนไต่นี่ด้วย มันจะได้ไม่เห็น ไม่รู้ไม่ชี้ไม่สังเกต สวัสดีแซม โอ้ มันอยู่เนี่ย วิ่งสวนเลย อู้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  อิวรอดด้วย Easy Jays สีส้มอยู่ไหนวะ สีส้ม For Among Us โอ้ มันไม่ค่อยอยู่แถวนี้ ตรงนี้สีเขียว เฟนบูทบวกศูนย์ speed อ้าว ออกแล้วเหรอ คอลเลกชันอะไรเนี่ย มันอยู่ไหนวะ อ๋อมันอยู่นู่น เอ่อ ผมรู้สึกว่าเหมือนผมวนมาทางเดิม จริง ผมมาหาแซม กลับมาหาสีม่วง วุบปู เสียงแปลกๆอะไรวะเนี่ย คนน่ารำคาญเลย มันอยู่นั่นไง คือแบบเหมือนผมวนกลับมาในทางที่ผมเคยมาแล้ว งั้นผมจะไปอีกทางแล้วกัน หรือทางมันเชื่อมกันวะ ทางไม่เชื่อม ผมต้องขึ้นไปบนนั้นหรือเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไปแล้ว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 ไม่ต้องวิ่งมา ไหนวะ ไอ้กระจอก แอร์บรัชฟรี มีนิยม ครึ่งทางใช่ไหมครึ่งทาง สีส้วมอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเลยเนี่ย วิ่งหามาโคตรนานเลย เดี๋ยวตัดคลิปตอนผมเจอสีส้มแล้วกัน โอเค ตอนนี้ผมก็เจอสีส้มไปที่เรียบร้อยแล้ว เออเออเข้าไป แล้วก็สีเหลืองมา ไปก็ไป ผมรู้อยู่ว่าสีเหลืองอยู่ไหน แต่ต้องหาพวกสีแดงไว้ก่อน เออเนี่ย เข้าไป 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 นั่นแหละ เกือบตายเลย แม่ ปลากลัวครับ ปลากลัวยาวๆเลย ว้า เอาไม่ตาย อ้าว แบบนี้ถ้าเล่นมันต้องหาจังหวะมุกิด้วย ไม่มีจังหวะคุณก็เล่นไม่ผ่านหรอก จริง ต้องรอ เอ่อ ไอปีศาจไร้สี ไปทางนู้นทางนั้นทางนี้ทางไหนก็ไม่รู้ แล้วแค่วิ่งสวนมันก็พอวิ่งสวนทางมัน สมมติทางที่คุณจะไปก็เป็นทางที่สวนมันก็ ลองไปห่างๆแล้วค่อย วิ่งไปทางสวนมัน เพราะมันจะวิ่งมา ไม่ค่อยทัน แต่ถ้าโชคร้ายหน่อยก็ทันนั่นแหละ จริง เอาละ จะผ่านแล้ว ไอ้ตรงนี้มันยากกว่าด่านเมื่อกี้อะ คือมันเดินไต่นานมันไม่ได้ยากอะไรหรอก ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกคือ มันเนี่ยเสียเวลาเวลาตกไปคือแบบต้องมาเดินอะไรใหม่อะ จริง อันนี้ไม่ได้ล้อเล่น ไม่มีอะไรสามารถหยุดคุณได้จริงดิ ดูไอ้นั่นดิมันหยุดผมได้ มันหยุดได้แน่นอนไปแล้ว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  ผมต้องกลับไปทางที่ผม เจอประตู สีเขียว อยู่ไหนนะ อันนี้ safe zone เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย มันอยู่ไหน ประตูอะไม่ใช่ผีปีศาจนั่น เออทางนี้แน่เลย ใช่ปะ วิ่งเลาะไปเรื่อยๆอะ เออเนี่ยใช่เลย อือ หา puzzle ขี้เกียจเว้ย เดี๋ยวผมจะหาสีฟ้าให้เจอนะครับ โอเคมันก็ตรงนี้แหละ Let's go let's go let's go let's go เออผิดผิดผิด ลืมไปลืมไปลืมไป <laughs> ไปมันไปใหม่ จำผิดจำผิดเมื่อกี้ไปใหม่ไปใหม่ ให้เตยเถอะ มาผิดที ชีวิตเปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนหรอก ผมต้องกลับไป safe zone ถึงผมจะหามันเจอเนี่ย ไม่เป็นไร safe zone safe zone อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ อย่ามาทางนี้ดิวะ อะไร อุ้ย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  อย่าหันมามองด้วย เย้ ยิปปี้ ลุ้นตาย safe zone อยู่ไหนวะ ถ้าตรงนี้มันสีเหลือง วิ่งเลาะใหม่ ให้ตายเถอะ ทำไมผมไม่เจอ safe zone เนี่ย เราไปล่อมันมา อะไร วิ่ง มันไม่ปลอดภัยว่ะ โคตรไม่ปลอดภัยเลยว่ะ โอ้ยเกือบไปแล้วไปล่อมันทำไมวะเนี่ย ไอ้ตาบอดสี โอ้ my god ไปทางนี้ดีกว่า Purple เจอสี purple ไหนวะ อยู่ดีทางที่ผมเคยไปมันก็หายสับสนไปเลย เจอ safe zone ละ เคก็ตอนนี้ สถานการณ์ก็ดีขึ้นละ มั้งนะ คงไม่ขนาดนั้นหรอก เจอแล้ว ไป obby parkour parkour obby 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 วู้หูยผ่าน อะไรวะเนี่ย puzzle คือแบบผมจะไม่มีสีไง เวลาไม่มีสีมันโคตรอยู่ยากนะ อันนี้เอาตามตรงนะ ไม่มีสีแบบอยู่ไม่ได้อะ ยิ่งปริศนามันซับซ้อนนะ คิดดู บอกเลย ที่จะแอบก็มีแต่ช่องแคบๆอะ มาแล้ว แมวนะเว้ย ผมเข้าห้องนั้นได้ไหมเนี่ย อะไรวะ แป๊บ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 อะไรวะ พูดอะไรไม่เข้าเรื่องนะ ไปกันต่อ ต้อง เดินเลาะมาอีก ไม่ก็สวัสดีพี่ ช่วยด้วย safe zone ผมไม่เดินไปทางนั้นดีกว่า จะเดินมาได้ ไปไกลไม่ต้องมาเลย ดูมันดิ ดูมัน ดู ที่แอบก็จะไม่มีอยู่แล้ว ไปไหนก็ไป ไปไหนก็ไป ไอ้ปีศาจเอ้ย ขอแค่ไม่ต้องมาอยู่นี่ ไปไหนก็ไป เฮ้ย อะไรวะ ตลอดเลย every single time เจอ safe zone ทางสีเขียว สีเขียว สีเขียว เขียว เขียว เจอ purple อีกแล้ว purple เออ เขียวอยู่ไหนวะ เดินเลาะมั่วเลยผมนี่ อะไรของมัน ทางไปก็จะไม่มีให้ไปแล้ว โอ้ดู นิสัยไม่ดีเลย ชอบบูลลี่คนอื่น ชอบบูลลี่คนอื่นว่าเตี้ย แล้วก็ฆ่า ถึงว่าทำไมเป็นอย่างนี้ แม่ เฮ้ย สีเขียว ผมเจอแล้ว โอ้โห บลูนะครับ Let's go และใช่ เวลาหาตั้งนาน ก็ต้องตัดคลิป เอาล่ะทุกคนผมเจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว อุ๊ย อะไรวะ อุ้ยเลื่อยอุ้ย อุ้ย มีเลื่อย อุ้ย อยู่ไม่มีสีสัน ไม่ต้องเลย ไปเลย ต้อนรับไม่ต้อนรับ ต้อนรับ ไม่ต้อนรับ ไม่ต้อนรับไม่ Coming soon เออ มันไม่ปลอดภัยนะครับท่านผู้ชม มองแว่นผมไว้ มองแว่นผม แล้วมันก็จะมีในตา ที่ บ่งบอกว่า เกลียดมัน เดี๋ยวผมจะยิ้มแย้ม ยิ้มแย้มก็ไม่ได้แจ่มใสในขนาดนั้น อยู่ยาก โทษที่รบกวนนะแต่ ขอโทษที่รบกวนแต่ฉันมาผิดทางจริงว่ะ ตดตี กดตดตีไปแล้ว ฮิ You're right. Makeshift the bridge maybe. อ้า ฮึบจุบจุบจุบจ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 บโอ้ เสียงอะไรวะ โคตรน่าเกลียดเลย เราได้สีม่วงมาละ สีม่วง ผมได้สีม่วงมา แล้วผมต้องเอาสีม่วงไปทา ก่อนที่ผมจะเอาไปทาผมต้องหา safe zone ก่อน แล้วผมเป็นคนขี้ลืมทาง จะไปหามันยังไง ถ้าสมมุติอันนี้เป็นสีเหลือง แล้วนั่นเป็นสีแดง ไขควงก็ต้องอยู่ตรงนี้ ตรงที่ใช้ไขควง จริงด้วย เพราะฉะนั้น ตามทฤษฎีแล้ว safe zone มันอยู่ตรงนี้ ไม่มั่นใจหรอก นี่ไงเจอจริงด้วย โอ้โห โคตรโชคดีเลย ไม่รู้โชคดีหรือเปล่า โชคดีจริงไหม ขึ้นไปต่อไม้แล้วก็ genius เลย เอาล่ะ นี่เหรอ living room สำรวจให้ทั่วก่อนเผื่อเจอ entity นี่ไงเจอแล้วเนี่ยหนึ่งตัว ใช่ปะวะ ไม่ใช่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  ช่างมัน ลงไปดีกว่าแหวกไปต่อเลยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะไรผมทำอะไรของผมเนี่ย ระหว่างนั้นผมต้องขอตัดคลิปด้วยนะครับ เฮ้ย ห้องลับ อุ้ย มันห้องที่ผมมานี่หว่า อะไรวะ ช่างมัน ตอนนี้ผมเจอสีม่วงและ ประตูม่วง นี่อยู่ตรงนี้ ต้อง obby ไหมเนี่ย ไม่ต้องมั้ง ถังมันว่างเปล่าแล้วตอนนี้ เออว่ะ ไม่ต้องสนใจมันนะ มันขึ้นมาไม่ได้ และอีกอย่าง มันทำให้ตัวเราพังตัวกับตรงนี้ไปด้วย ไม่ต้องห่วง คุณโคตร genius ใช่ผมโคตร genius เลยนะ genius แล้วผมก็ต้องกลับไปหาสีแดง ระหว่างหารอยนี่ลงไปก่อนว้ายมันมันปุ๊บปุ๊บมามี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 มามาไม่จะสมัยลายไปที่ฟุชิฟาไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้แม่งเลยติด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 เอาเออว่ะหลอดด้วย เออว่ะ ไหนที่ห้องลับนี้มีอะไร ผมใช้กุญแจไขอะในนี้มันมีอะไรวะเนี่ย มีกุญแจ ช่างมันผมไม่ไข ไม่คงไม่ไขแล้ว จะได้ผ่านเว้ย โอเค เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปไปตอนเจอสีแดงครับ ก่อนอื่นคือในเซิร์ฟไม่มีแค่สองคน เยี่ยม ในเซิร์ฟมีแค่สองคนน่ะ เล่นยากเลยตอนเนี้ย โอ้โห คนเต็มเซิร์ฟแล้วผมก็เข้ามาอยู่ใน backroom เอ้ยไม่ไม่ไม่เข้ามาอยู่ใน safe zone ไม่ใช่ backroom โอเคเดี๋ยวตัดไปใหม่ ผมไม่รู้เป็นอะไรก็ไม่รู้ ชมพูชมพูชมพู ทุบเปิด hammer time เอาฮิว แล้วก็ตัดไปใหม่อีกครั้งนะครับ วิ่งมาแป๊บเดียวก็เจอแล้วนะครับ โคตรโชคดีเลย ไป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  let's go ไหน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  Rub so me life fifty fifty son I feel you so this way ทำไงวะอยู่ไหนมันอยู่ไหน เป็นบ้าอะไรของผมเนี่ย จู่ๆมันก็หายไปเลย ดีแล้วเว้ย ไอ้เวรนี่เพิ่งจะพูดเองเลย ใช่แล้วผมมา ถูกทางด้วยผมมา ผมอยากเจอไอ้ ทางนี้พอดีเลย Let's go. อือ จะบ้าตายนะครับ โอ๊ยผมไม่ตาย แหกปากโคตรดังเลย โอ๊ย แหกปากทำไมวะ ไปต่อไปต่อไปต่อ เกขึ้นมาแล้ว ไป วิ่ง วิ่ง อ่า น่าจะทางนั้นแหละ เท่าที่ผมคิด ทางนั้นแหละ ไม่ใช่แบบ obby หรือ parkour ตั้งนานสุดท้ายผิดทางไม่เอานะ นึกว่า Tower Hell มันยากนะ ผ่านผ่านเฉยผ่านเฉยเลยผ่านเฉยเลย โอเค ตอนนี้ก็จะผมเก็บครบสิบสามแล้วหลังจากนั้นทำไงต่อทำไงต่อวิ่ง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  วาวาวอนวอนไปครับ วิ่งวาวาวอนวิ่งวิ่ง วิ่ง วิ่ง มันอยู่ไหน เกือบครบสิบสามแล้ว อยู่ไหน มันอยู่ทางจะไหน โอ้โห นี่ไงอยู่นี่ ในเซิร์ฟมีคนชนะยี่สิบสองรอบเลย อันนี้ศิลปะโคตรดีมีคนมีหัวใจ ไม่ อ้าวมีหน้าคนตายตรงนั้นด้วย ศิลปะโคตรแจ่มเลย สงสัยคนทำแบบนี้น่าจะเป็นคนที่สอบติดวิชาศิลปะได้อันดับหนึ่งของห้อง คิดว่างั้นเลยไอ้เฟนเอ้ยมาโอ้ยตายเถอะ ผมไม่ต้องการน่ะ เรื่องผม ไป เดี๋ยวผมคือแบบอะไรของมันวะ ไปล่อมันมาทำไมเนี่ย คนเซิร์ฟนี้โคตรใจร้ายเลย อันนี้เอาตามตรงเลยที่เริ่มใหม่หมดนี่ผมไม่ได้อะไรนะ ขี้เกียจเดินหาเออเนี่ยเจอละ ห้องศิลปะสวยงามนะครับ ไป วิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆวิ่งเร็ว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 วิ่ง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 ไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูนวิ่ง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 ใช่แล้วมันต้องกลับไปจุดเกิดเพราะฉะนั้นผมต้องตัดคลิปละอ๋อหลังจากที่ผมวิ่งโง่ๆแล้วมาเจอ safe zone ผมมาเจอ safe zone แล้ว safe zone ตัวสามอุ้ยอุ้ยมืออะไรวะเฮ้ยไม่มีเวลานับด้วยโอ้โอ้โอ้มาอะไรวะเนี่ยเอ้าอะไรวะอ้าวโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายเหนื่อยมากจริงโอเคบ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม